รถบ้าคันนี้ชื่อมิตรไทย วันนี้เราจะไปนอนแถวถนนริมโขงนครพนมนะครับนี่ถ่ายแบบแก๊สตะโพเลยครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
สายเห็นลำไส้เลย
อยากจะไปนครพนม
อยากจะไปนครพนม
หัวใจเต้นตุกๆเลยอะ
ปีนตลอดเลย ไม่เหนื่อยอะเจ๊
ไม่เหนื่อย สดชื่นน้ำสดชื่นมากคุ้ม
枯れたら休んで美しさを思い出す。
สรุปว่าเราจอดตรงนี้นะครับ
หน้าไปรษณีย์ของนครพนม
อยากจะไป นครพนม จอดนอนริมโขงข้างถนนยามค่ำ
สบายดีนครพนม
ลมเย็นเย็นแสงไฟ สลัว เดินเล่นตามซอกซอยคือจังหวะที่อ้ายฮัก
นครพนมเมืองชิคนะครับ เมืองชิคชิคคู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 ชิคชิค
ลาลา ลา ลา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 
เดินมานิดหน่อยก็หิว
ไส้กรอกอีสานบ้านฉันอยู่ที่ราบสูง
พวกเรากินลมชมวิวครับ
สบายดีนครพนม จอดรถบ้านริมโขงแล้วบ่อยาก
ที่นี่สวยมากเลยครับยุโรป โอ้ตำส้ม ส้มตำ
เขียวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใหญ่กว่านี้ก็นอกโลกแล้ว
ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องไปกินนอกโลกแล้ว
อาหารการกินที่นครพนม
ให้เยอะถูกอร่อยแจ่วฮ้อนแซ่บด่วน
เพลงรุ่นเจนะเนี่ย
ย้อนอดีตในยุค 80 กันนะคะ พัชราแวงวัน
พระอาทิตย์ตอนเช้าสวยโพดโพด ลมโค้งพัดมาเบาๆ เฮายิ้มตั้งแต่ยังบ่ได้กาแฟเพราะอากาศมันดีจนใจละลายขี่จักรยานยามเช้าซิกซิกคูคูซอยน้อยเมืองเก่าก็มีเสน่ห์คือกัน แวะร้านกาแฟกินปาเต้กับกะหรี่ปั๊บแล้วบอกตัวเองเบาๆโอ้โหนี่มันสุขแล้ว
ที่นี่นครพนม
ออนซ่อนนครพนมเมืองที่มีความสุขที่สุดแดดอุ่นๆกับ
พระอาทิตย์ยังสวยเลยอะโกรธอะไรโมโหอะไรใช่ไหมมานครพนมนี่จะหายโกรธเลยนะโกรธเพราะว่าเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุด
I am อีสานบ้านฉันอยู่ที่ราบสูง
อยากจะไปนครพนม Chic chic cool cool
ชื่อร้านอะไร
ต่ายคอฟฟี่ครับ
กาแฟปาเต้แล้วก็กะหรี่ปั๊บเราสั่งกาแฟคั่วกลางมา
พวกกลางนี่ควบตั้งแต่นครสวรรค์ลงไป
ใช่มันจะเข้มกว่าคั่วอ่อน <laughs> แล้วก็อ่อนกว่าคั่วเข้ม อยากดื่มกาแฟที่ฮานอยตะกี้พี่พูดภาษาอะไรคะ ภาษาเวียดนาม อ๋อ
สวยจริง